ครั้งแรกรู้สึกยังไงบ้างคะ
ก็ตอนแรกก็รู้สึกตื่นเต้นเหมือนกันค่ะก็มาพบอาจารย์ก็รู้สึก บอกไม่ถูกมันรู้สึกแบบอบอุ่นรู้สึกแบบรู้สึกปลื้มปิ่มดีใจบอกไม่ถูกพอได้คุยกันแล้วก็รู้สึกแบบ ผ่อนคลาย รู้สึกดีมากค่ะ
มีหลายเรื่องเนาะที่ว่า ก็จะบอกทุกคนนะคะว่ามาที่นี่ ต้องคุยกับอาจารย์ทุกเรื่องนะคะเพราะว่าหนึ่งเราไม่ได้เจอกันบ่อยสองถ้าคุณไม่เปิดอาจารย์แทรกอาจารย์จะเจ็บคือเคยแทรกลูกศิษย์มาเยอะคืออยากช่วยเหลือเยอะแต่เขาไม่ได้เปิด จิตไงคะ
ค่ะ
พอไม่เปิดจิตอาจารย์ไปเปิดเองเนี่ยมันค่อนข้างที่ต้องใช้พลังเยอะ ก็เลยว่าต้องเล่าทุกเรื่อง นะคะแล้วเป็นยังไงบ้างคะเราคุยกันแล้วรู้สึกยังไง เรื่องหลายๆเรื่องลองเล่าให้เพื่อนๆฟังเป็นวิทยาทานค่ะ
หลายๆเรื่องก็ ก็รู้สึก ก็ตรงนะคะที่พูดกับอาจารย์ก็รู้สึกว่าอาจารย์ให้คำแนะนำในการใช้ชีวิต ในการที่จะดำเนินชีวิตยังไง ช่องชี้ช่องทางให้เราว่าการใช้ชีวิตของเราควรจะดำเนินไปในทิศทางไหน ชี้ช่องทางให้เรา ทำให้เราเห็นทางสว่างขึ้นว่าเรา จะใช้ชีวิตยังไงต่อไป
ลูกศิษย์คนนี้นะคะเขาจะเด่นมากคือเรื่องงานนะคะงานนี่เด่นมากดู ถูกผู้บริหาร ทับทามไว้สักระยะหนึ่งแล้วใช่ไหมคะแต่ด้วย
ค่ะ
นะ ไม่รู้จะพูดยังไงคือนะ <laughs> คือแต่ว่าเรื่องส่วนตัว ไม่เท่าไหร่นะคะไม่เกินไม่ถึง 25% ของ ถ้าเปรียบเทียบเป็นสถิตินะคะ ก็ไม่ถึง 25% ของเรื่องงาน ทีนี้โอกาสมานะคะผู้บริหารเขาเห็นอะไรบางอย่างแล้วล่ะเขาถึงทาบทาม แล้วอาจารย์แนะนำว่ายังไงบ้างคะ
ก็อาจารย์ก็แนะนำวิธีการที่จะทำงานแล้วก็อยู่กับคนอยู่ยังไงให้เรา ทำงานยังไงให้เราประสบความสำเร็จแล้วก็อยู่กับงานให้มีความสุข แล้วก็อยู่กับเพื่อนร่วมงานยังไงให้ใช้ชีวิต ให้ใช้ชีวิตในที่ทำงานอย่างมีความสุข แล้วก็สามารถที่จะพลิกแพลง พลิกแพลงการทำงานของเราให้ไปในทิศทางที่ดีแล้วก็เราก็อยู่ในที่ทำงาน แล้วทำงานให้ดีอะค่ะ วิธีแก้ปัญหาวิธีทำงาน ว่าเราจะทำยังไง ก็ประมาณนี้ค่ะ
คือการทำงานกับคนเนี่ยมันซับซ้อนนะคะ ไม่ต้องไปคิดอะไรเยอะคิดถึงเราในวันหนึ่งเรามีกี่อารมณ์ใช่ไหมวันหนึ่งเราเจอเรื่องอะไร แต่เวลาเราไปทำงานเนี่ยเรารู้ว่าเรื่องส่วนตัวเราเป็นยังไงบางทีก็ต้องเอาเก็บไว้ก่อนไว้ลิ้นชักก่อน แล้วก็ทำภาระงานให้เสร็จกับเพื่อนร่วมงาน แต่เพื่อนร่วมงานเขาก็จะมีเรื่องเหมือนเรานี่แหละบางทีอาจจะมีเยอะกว่าเรา
ค่ะ
เราไม่ลงเล่นกับสภาวะพลังงานลบนะคะอันนี้อาจารย์ก็จะพูดกับลูกศิษย์ทุกคนบางทีต้องวางต้องเฉยแต่คำว่าเฉยไม่ใช่เราไม่ได้สนใจนะคะเราโฟกัสอยู่แต่บางทีมันไม่ถึงเวลาที่ต้องพูดไม่ถึงเวลาที่จะต้องเล่าไม่ถึงเวลาที่จะต้องเสนอแล้วก็
อืม
เขียม คือถึงเราจะทำไปมันก็ไม่เกิดผลดีกับเรากับเขา มันจะเกิดผลตรงกันข้าม ถ้าเวลาที่ใช่เราต้องพูดเราก็ต้องพูดเราก็ต้องบอก มันเป็นเทคนิคในการทำงานหรือว่าเทคนิคในโลกของมิติที่3นี้นะคะโลกของมนุษย์
ค่ะ
มันเป็นมิติที่ มีพรรคมีพวกเป็นมิติที่มีความดีความชอบโลภะ โมหะโทสะมาหมดแต่ว่าเราจะใช้พญามาร3พญามารนี้ ให้เขาอยู่ด้วยกันแบบไม่ล้ำเส้นหรือว่า ในเชิงสร้างสรรค์มันก็มีนะรักแบบโลภแบบสร้างสรรค์ แบบรวยอยู่แล้วทำไมต้องรวยอีกได้อยู่แล้วทำไมต้องได้อีกเพราะว่า หนึ่งสังขารเรามันร่วงโรยลงเราก็ต้องดูแล ร่างเนี้ยอีก10 ปีมันไม่ใช่ร่างนี้นะมันเปลี่ยนไปเราก็ต้องเราต้องมีประกันไหม เราจะต้องมีรถที่มันมีสมรรถภาพดีไหมจากบ้าน2ชั้นจะต้องมาบูรณะข้างล่างเป็นชั้นเดียวว่าปวดหัวเข่าเดินไม่ได้คือบางทีมันต้องเผื่ออะไรหลายๆอย่างเพื่อดูแลร่างนี้รักร่างนี้มันต้องใช้ปัจจัยต้องใช้เงินต้องใช้โอกาสต้องใช้หลายๆอย่าง
ค่ะ
ซึ่งบางคน ไม่ได้คิดไกล
อืม
แต่ชีวิตเรามันจะไปไกลขนาดนั้นนะเราไม่ได้อยู่แค่นี้ บางคนถึงบอกว่าพอแล้วล่ะอาจารย์ที่จริงลึกๆคุณไม่พอหรอกคุณถึงต้องมาหาอาจารย์หาตัวช่วยที่ คือหนึ่งแหละถูกกฎหมายเนาะมีลิขสิทธิ์มีอะไรแต่ว่า ไม่ได้ทำเปิดร้านเป็นธุรกิจแล้วก็ตกแต่งร้านเพื่ออะไรบางอย่างทุกอย่างที่เข้ามา บางอย่างมีก่อนอาจารย์เกิดตั้งแต่เตียงตั้งแต่แม่สะสมมานะคะเป็นบ้านก็เลยต้องกรองนิดนึงแล้วก็
ค่ะ
ต้องการหลักฐานในการคุยกันเพราะบางทีอาจจะเป็นมิจฉาชีพมา
อืม
เราจะได้ดูใน ไทม์ไลน์ที่คุยกัน ถึงแม้มิจฉาชีพเขาจะลบไทม์ไลน์เขาออกแต่ว่าไทม์ไลน์ของเราไม่ลบออกนะมันเป็น Facebook มันเป็นเพจมันจะอยู่ตรงนั้นตลอดไป
ค่ะ
ก็ รู้เขารู้เรานะคะอาจารย์ไม่ได้คุยเองแอดมินคุยเขาต้อง save แอดมิน save อาจารย์ด้วยเนาะ ก็จะได้เข้าใจกันว่า ถ้ามาเยอะๆก็ขอทีละคนหรือ2คนไม่งั้นก็ไม่อยากให้รู้เรื่องส่วนตัวของเรา เพราะบางทีอาจจะเป็นเพื่อนรักกันอาจจะ เฮ้ยเพื่อนรักหักดิโหดไหม <laughs> มันก็มีนะ
<laughs> ค่ะ
บางทีแบบพาเมียน้อยเมียหลวงมาแล้วก็แอบแอบมาซึ่งที่จริงรู้นะก็จะบอกว่าศาสตราจารย์พลังขาวนะคะ
อืม
ไม่ได้ช่วย อย่างนั้น
<laughs>
คือมาได้เข้าใจมนุษย์แต่ว่าจะมาช่วยส่งเสริมเรื่องอย่างนั้นเราอาจารย์ไม่ส่งเสริมแต่ว่าก็จะคุยแบบให้เขา
อืม
มองในอีกแง่หนึ่งนะคะมาทำเสน่ห์คุณไสยไม่มีนะคะ จะเป็นเรื่องของตรงๆอาจารย์ก็จะเป็นมนุษย์แต่อาจจะเป็นมนุษย์ที่
<laughs>
มีอะไรบางอย่าง ที่มากกว่าคนปกติแล้วก็น้อมนำส่ง เปิดทางเป็นวิศวกรลายมือ ตัดแต่งต่อเติมเชื่อมร้อย
ค่ะ
แต่คนที่ให้พลังไม่ใช่อาจารย์นะคะ จะเป็นคนข้างบนซึ่งแล้วแต่คุณจะปรุงแต่งบางคนอาจจะเป็นศาสนาพุทธคริสต์อิสลาม ใช่หมดค่ะ
อืม
เรานับถืออะไรจิตเราจะ แต่งอันนั้นขึ้นมา เหมือนใบไม้อะค่ะ เราเรียกว่าใบไม้สีเขียวภาษาอังกฤษเรียกอะไรคะ
กรีน
แต่มันเป็นใบไม้อันนี้แหละสีนี้แหละอันนี้นี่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 
อ๋อ อ๋อใบไม้
แต่มันอยู่ที่การให้คำของแต่ละคนเห็นไหม
ค่ะ
มันจะเข้าใจไม่ยาก นะคะเหมือนที่อาจารย์ยกตัวอย่างน้ำอะค่ะ โกโก้กินไปแล้วเหลือนิดนึงมันก็ยังเป็นโกโก้
อือฮึ
ถ้าเราเติมน้ำลงไปโกโก้ก็ยังเหลือเท่าเดิมนะแต่ว่ามันใสขึ้น ถ้าอยากได้น้ำสีขาว เทน้ำสีขาวเข้าไปเยอะค่ะเดี๋ยวน้ำสีขาวมันจะพาโกโก้ออกมาล้นแก้วแล้วน้ำต่อไปมันก็จะเป็นสีขาว มันก็แค่นี้เองถึงต้องทำบุญเยอะๆใช่ไหม
อืม ใช่ค่ะ
มันไม่ได้ยากเลยนะการทำบุญวิธีที่ดีที่สุดนะคะ
อืม
ทำบุญกับร่างนี้ลงทุนกับร่างนี้ อยากเรียนอยากรู้ก็เสียสละเวลาซื้อหนังสือมาอ่านหรือไม่ก็เปิด YouTube
อืม
หรือไม่ก็ดูแหละ ครูบาอาจารย์หลายคนที่เขาเก่งเรื่องนี้ก็มาไลฟ์สดให้เราฟังนักจิตวิทยาหรืออะไรก็แล้วแต่ที่เราสนใจ แต่เราก็จะเป็นคนตัดสินใจเองว่า ปลอม หรือไม่ปลอม จริง หรือไม่จริง
อืม
เรานะคะไม่ใช่ใคร
ค่ะ
อาจารย์ถึงบอกว่าแสวงหามันถูก แต่อย่าไปโทษเวลาที่ตัวเองได้รับผิดจากสิ่งที่ตัวเองตัดสินใจไม่มีใครมาบังคับเรานะคะ
อืม
เหมือนอย่างตัวอย่างเคสที่อาจารย์เล่าให้ฟัง เขาก็ไม่ได้ผิดนะ แต่คุณศึกษาเขาดีหรือยัง ว่าใครที่จะช่วยอะไรใครได้เรื่องศาสตร์ลักษณะ นี้ชีวิตเขาต้องดีขึ้นแบบสุดๆไหม
อืม
หรือว่าเขาเจออะไรบางอย่างแล้วถึงต้องมาทำ ไม่ใช่ ทำธุรกิจเดิมก็ยังจะไม่รอด แล้วมาเพิ่มช่องทางเพื่อจะมีรายได้เพิ่ม ใช่ไหม ถ้าเขาซักเซสแล้วเขาจะมาทำอันนี้เพิ่มไหม
คงไม่ <laughs>
ค่อยๆคิดอาจารย์ท่านบอกว่าวันหนึ่งนะคะให้คุยกับตัวเองเนี่ยอย่างน้อย10 ถึง 20 นาทีหรือครึ่งชั่วโมง นั่งอึอยู่ก็คุยกับตัวเองได้ ไม่ได้เกี่ยวจิตกับเรื่องภายนอกนี่ไม่ได้เกี่ยวกันนะคะ
อืม
จิตคือจิต เดินคุยกับต้นไม้วันหนึ่ง ใช้จิตคุยไม่ต้องออกเสียงคุยในใจ คุยกับตัวเอง แล้วคุณจะมี sixth sense เนาะภาษาสัมผัสที่6แบบภาษาวิทยาศาสตร์ หรือไม่ก็เป็นสัญชาตญาณของเราหรือตัวเราในตัวเรานี่แหละ ถ้าเข้าสมาธิเยอะๆคุณจะเห็นโดยใช้ตาในไม่ได้ใช้ตานอก คือหลับตาเนี่ยมันจะเห็นอะไรเยอะ ถ้าลืมตาปุ๊บเนี่ยมันจะมีสภาวะของรูปรสกลิ่นเสียงเข้าไปกวน ทำไมพระสงฆ์องค์เจ้าที่เป็นพระอรหันต์ท่านหลับตาเวลาท่านคุยกับเรา แล้วเห็นอะไรเยอะมาก แต่พูดไปแล้วเราก็กลัว มันไม่ใช่สิ่งดีก็เลยไม่พูด คือ อาจารย์สแกนพลังงานตอนแรกหนูก็จะมาด้วยเทาๆ ออกจะเป็นสีควันบุหรี่ มันบนมันจะเป็นหลูบก้นหอย คือคนลักษณะแบบนี้ไม่ใช่จิตตกนะ แต่ว่ายังหาทางที่ตัวเองจะเจอยังไม่ใช่ ประตูนี้เปิดแล้วมันก็ไม่ใช่ หนูก็ปิด หนูก็เปิด หนูก็หาไปเรื่อย มันเป็นสิ่งดีนะ แต่อย่าลืมว่าอย่าลืมให้พลังร่างตัวเอง เดินไปเรื่อยๆเนี่ยก็เหนื่อยนะเราต้องกินน้ำกินข้าว รถขับไปเรื่อยๆ น้ำมันก็หมดแล้วก็ต้องเติมน้ำมัน ถึงต้องรักตัวเองไง ต้องเข้าบ้าน คิดกับตัวเองเยอะนะคะ ว่าวันนี้เราเป็นยังไง เราเจออะไร แล้วอาจารย์ให้คำอธิบายไปเนี่ยมันเป็นยังไง มันใช่หรือไม่ใช่หรือเราจะไปยังไง หนูจะมีคำตอบในคำถามนะคะ สิ่งที่อาจารย์ให้คือมันจะเป็นคำใหญ่ หนูต้องไปย่อยเอง ต้องไปย่อยอาจารย์พูดแบบนี้มันเป็นแบบนี้แบบนี้นะ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ เป็นยังไงบ้างที่ฟังอาจารย์พูดตั้งแต่ เข้ามารู้สึกยังไงบ้างคะ หรือว่าเจอทางออกยังไง
ต้องขอบคุณอาจารย์นะคะที่ให้คำปรึกษาแล้วก็ให้ข้อคิดดีๆทำให้เรา ในสิ่งที่เราไม่เข้าใจบางอย่าง แล้วก็ทำให้เราเจอแสงสว่างในสิ่งที่เราคิดไม่ตกว่าเราจะดำเนินไปยังไง ทำให้ ความรู้สึกแบบ เหมือนเราโดนเหมือนเจออาจารย์แล้วเหมือนได้ฟังอาจารย์พูดอาจารย์แนะนำมาทำให้เราเหมือน หลุดพ้นอะไรมันรู้สึกแบบบอกไม่ถูกว่าเรา สบายใจ แล้วก็หาทางออกแล้วก็มีทางแก้ในสิ่งที่เราคิดว่าในมันสิ่งที่เรามันวนเวียนอยู่ในใจของเราอยู่ตลอดอะค่ะ ค่ะ
โอเคเนาะ ก็ จะได้สบายใจนะคะ แล้วก็ เรื่องบางเรื่องเนี่ย ต้องนิ่งๆสักนิดนึงเนาะ อย่าแกว่งเยอะ พอแกว่งเยอะปุ๊บเราก็จะเจอ อะไรที่มันเป็นของเทียมอะค่ะ ไม่ใช่ปลอมหรอก คือ คืออย่างแฟนหนูเนี่ยเขาไม่ใช่ปลอมแต่เขาเป็นเทียม ไม่ไปไม่มาไม่ได้ทำให้เราดีขึ้นแต่ก็ไม่ได้ทำให้เราเลวลง มันเป็นเทียมเทียมที่จริงเราเส้นลายมือเส้นวาสนาเราขนาดเนี้ย มันน่าต้องได้ไปขนาดมากกว่านี้ เราอาจจะรู้สึกพอใจแล้วก็อยู่ใน comfort zone เนาะคือตอนนี้หนูอยู่ใน comfort zone ไม่ได้มีภาระอะไรพ่อแม่ก็ไม่ได้ป่วย มากมาย งานก็ เรื่อยๆผู้บริหารก็เห็นแววแต่เราก็ยังไม่ say yes หรือ say no เราอึนๆอยู่ตอนเนี้ย
ค่ะค่ะ <laughs> ก็เท่าที่อาจารย์บอก
ลูกก็ยังไม่มีมันก็เลยยังไม่ได้มีอะไรที่จะต้องโฟกัสเยอะไง
ใช่ค่ะ
อืม
ก็รู้สึกสบายใจรู้สึก ก็รู้สึกว่า เหมือนเออคุยแล้วเหมือน เข้าใจแล้วก็เหมือนเรา เอาไปใช้ในชีวิตจริงได้
อืมโอเคเยี่ยมเยี่ยมค่ะ
ค่ะ ค่ะ
โอเคเนาะอยากจะฝากอะไรถึงเพื่อนๆหรือใครที่ เป็นเหมือนเราที่ยังไม่มาหาอาจารย์ไม่อยากจะฝึกฝากถึงเราคนนั้นอ่ะคนที่ก่อนเข้าพบอาจารย์มีไหม
ก็ฝากถึงทุกคนที่ตอนนี้ กำลัง หาทางออกไม่ได้หรือว่าต้องการเพื่อนคุยที่คุยหาทางออกแล้วก็เพื่อให้เกิดความสบายใจ ชี้ช่องทางในการดำเนินชีวิตก็ลองมาปรึกษาอาจารย์ดูค่ะ ก็อยาก
นัดแอดมินเนาะมันต้องคุยกับแอดมินคือเขาไม่คุยหรอกเขาก็วาง
ค่ะ
แล้วก็หาเวลาเข้ามานะคะถ้าเขาตอบช้าก็ไม่ต้องกังวลเขาตอบทุกคนค่ะแต่ว่าดูก่อนว่าเขาจะสะดวกช่วงไหนนะคะ ศาสตร์นี้ไม่ใช่ขายของออนไลน์ไม่ใช่แบบ FF CF CF ต้องใช้จิตนะคะนิ่งๆ ขอบคุณมากค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ให้เป็นวิทยาทานสวัสดีค่ะ